สบายด
สบายีดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามสวยๆเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูนะทุกคน
ตอนนี้เนาะทุกคนเฮาสิพากันไปช่วยเวียกอยู่งานแต่งนั่นเองเนาะ
แม่น
ซึ่งงานแต่งนี้ก็จะเป็นงานแต่งของบ่าวลาวกับสาวมงเนาะทุกคน
แม่
ทางเฮาก็สิเป็นฝ่าย
น ไปเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเนาะทุกคน ก็คืองานกินเลี้ยงยามค่ำคืนเนาะจะจัดอยู่เฮือนเจ้าบ่าวเนาะ ถ้าปกติก็สิจัดอยู่เฮือนเจ้าสาวเนาะทุกคนแต่ว่า
แม่น เจ้าสาวแม่น
ก็คือว่าเลยเนาะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนาะฮีตของบ่ได้คือกันเนาะทุกคน
ตามฮีตของ
ก็คือ
เพราะเจ้าสาวเป็นสาวมงเนาะทุกคน
แม่นสาวมงแล้วเพิ่นหั้นน่ะตอนเช้าเพิ่นสิจัด
พิธี
พิธีกรรมอยู่เฮือนเจ้าสาวเนาะทุกคน แล้วหลังจากนั้นละเสร็จพิธีของเพิ่นเนาะเพิ่นจะเอาเป็นเพอสู้เนาะทุกคนลืมบอกเนาะเพิ่นจะเป็นเพอสู้ละ
แม่น แม่น
เพิ่นก็สิเอาไปจัดอยู่เฮือนเจ้าบ่าวบัดนั้นเนาะเฮ็ดตามฮีตของประเพณีลาวเฮาบัดนั้นเนาะ
แม่นเพราะว่าเจ้าสาวหั้นนะเวลา อันทางผู้หญิงเนาะเว้าง่ายๆคือทางผู้หญิงทางเผ่ามงเนาะเวลาเฮ็ดงาน
แม่น
แต่งงานออกจากเฮือนแล้วเพิ่นจะบ่ให้อยู่เฮือนพ่อกับแม่เนาะให้จะให้ออกไปอยู่เฮือนทางผัวเลยเนาะทุกคน
แม่นหมายความว่าเป็นผู้หญิงหันเป็นผู้ชายเพิ่นก็สิให้แต่งอยู่เฮือนเจ้า
อยู่เฮือนอันของเจ้าบ่าวเองเลย
อยู่เฮือนเจ้าบ่าวเอง
แม่น
เนาะค่ะว่าฮีตของคนมงที่เคยได้ยินมาเนาะทุกคนได้ยินเพิ่นทราบมาว่า ผู้ชายจะเลี้ยงแม่กับพ่อได้เนาะสามารถตายอยู่เฮือนได้แต่ถ้าผู้หญิงหั้นเนาะ
แม่น
เลี้ยงพ่อกับแม่หั้นน่ะเลี้ยงได้แต่ว่าสามารถบ่ตายอยู่เฮือนได้บ่สามารถตายอยู่เฮือนได้เนาะทุกคน
พ่อกับ แม่น
เพราะว่าถ้าว่าจะเสียชีวิตนะเพิ่นจะเอาออกมาจากเฮือนเนาะตามที่เคยได้ยินหั้นนะแล้วก็เลยว่าส่วนหลายแม่นทางผู้ใดเป็นมุงเนี่ยผู้หญิงหั้นส่วนหลายจะไปอยู่นำผัว
แม่นแม่น
ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปช่วยเวียกอยู่งานแต่งเนาะก็คืองานแต่งครั้งนี้เพิ่นล้มงัวตั้งว่า2 โตเนาะทุกคน
สองตูนะทุกคน
หมูอีกโตหนึ่งแม่นบ่น้องบอม
แม่นหมูเอาไปลมอยู่เฮือนเจ้าสาว
แม่นแล้วก็คือค่าสินสอดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปฟังว่าเท่าใดเนาะแล้วตอนนี้ก็สิพาทุกคนไปช่วยเวียกก่อนโอ้โห
แต่งตัว
<laughs> แต่งตัวไปเวียกได้นี่นา
เออ
<laughs> ไปทุกคน
ให้ทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่เฮือนเจ้าบ่าวกันเลยเนาะซึ่งอันทุกคนก็สิถามนะว่าเป็นหยังจึงไปเฮือนเจ้าบ่าวคือน้องบอมน้องยูเป็นพี่น้องทางเจ้าบ่าวเนาะทุกคนก็เลยจะไปช่วยเวียกทางเจ้าบ่าวเนาะ
เพราะว่าทางเจ้าสาวนี้เพิ่นใกล้สิแล้วแล้วแหละงานซำนี้นะเพราะว่าเพิ่นจัดตอนเช้าเนาะทุกคนเพิ่นจะเฮ็ดพิธีตอนเช้าไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศอยู่งานแต่งกันเลยเนาะ
แม่น
ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดบ่อนที่เพิ่นเฮ็ดกินแล้วเนาะอันนี้คือบรรยากาศเฮือนครัวที่เพิ่น จัดงานในมื้อนี้เนาะแล้วก็ที่เพิ่นจะกางเต็นท์เซอร์ก็อยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนงานเลี้ยงที่เพิ่นจะจัดในค่ำคืน คืนนี้เนาะนี่โอ้เดินกว้างแฮงทุกคน แล้วตอนนี้เราก็สิไปช่วยเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแด่แต่งกิน ອັນນີ້ກໍຄືຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເລີ່ມເຮັດວຽກຂ້າງນີ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີ່ມວຸ່ນໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນເພິ່ນແຕ່ງກິນເນາະ ເພາະວ່າ
ເພິ່ນບໍລິຈາກ
ບໍລິຈາກໄດ້ມາຊ່ອຍເອື້ອຍໄດ້ເດ
ຄົນກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າເພິ່ນຈ້າງໃຫ້ແຕ່ງກິນເອົາເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າແບບ ຄັນວ່າອັນແຕ່ກ່ອນເນາະ ຄືແບບຄືເຮົາຫັ້ນນະ ເຮົາຫັ້ນກະຊິອັນນັ້ນເອົາ ຊ່ວຍກັນເອົາ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເພິ່ນຈ້າງເນາະ ເພິ່ນຈ້າງແລ້ວກໍຄືແບບຄົນກະສ່ຳທີ່ເພິ່ນຈ້າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຈ້າງໝົດແລ້ວ ເຮົາເຮັດຫຍັງຊ່ວຍໄດ້ເຮົາກໍເຮັດເນາະ ແຕ່ວ່າແຕ່ງກິນຫັ້ນຈະເປັນທາງເພິ່ນໝົດລະ. ນີ້ ບັນຍາກາດຕອນນີ້ ໄປ ເຮົາ ເພິ່ນໄລ່ເຮົາອີກລະ ເພິ່ນໄລ່ເຮົາໄປເຮືອນອີກລະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍໄປເຮືອນ ແລ້ວກໍລົງມານີ້ ແລ້ວເພິ່ນກໍໄລ່ເຮົາໄປຂຶ້ນໄປອີກ ເພາະວ່າຊິໄປຊ່ວຍເຂົາເຈົ້າແພັກໝາກໄມ້ ທາງພຸ້ນຫັ້ນບໍ່ມີຄົນ ເຊິ່ງທາງພີ້ຫັ້ນເພິ່ນຈ້າງແລ້ວ ມີແຕ່ຊ່ວຍແຕ່ງກິນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ໄປ ດຽວເຮົາຊິໄປຊ່ວຍວຽກກັນຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ຫຍັງເກາະ? ປ້າຊິນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍພາກັນມາເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນີ້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບັນຍາກາດການແພັກໝາກໄມ້ເນາະ ກໍຊິມີແຕ່ທາງສາວໆເນາະ ທາງພີ້ເນາະ <laughs> ແບ່ງໜ້າທີ່ກັນເນາະ ຜູ້ຈັດລຽນ ຜູ້ແພັກ ຜູ້ຈັດຂອງ ຜູ້ນັບເນາະທຸກຄົນ ແບ່ງໜ້າທີ່ກັນຢ່າງຮຽບຮ້ອຍ. <laughs> ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາແພັກໝາກກ້ຽງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິພາກັນລຸຍມາແຕ່ງກິນເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າພີ່ນ້ອງທາງເຈົ້າສາວຈະມາ 30 ຄົນ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຮີບເລັ່ງຈະມາເຮັດກິນ.
ເຮືອນເຈົ້າສາວເພິ່ນກໍໄດ້ມັດແຂນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວເຮົາກໍຊິພາກັນ ທາງຝ່າຍເຈົ້າສາວຫັ້ນກໍຊິມາສົ່ງເຈົ້າສາວເນາະ ມາເຮືອນເຈົ້າບ່າວ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍຊິຈັດແຈງອາຫານການກິນເນາະ ເພື່ອຕ້ອນຮັບແຂກທາງອັນແຂກເຈົ້າສາວເນາະ ມາສົ່ງເຈົ້າສາວຢູ່ເຮືອນເຈົ້າບ່າວເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຈະເອົາເຈົ້າສາວມາສົ່ງ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິເລີ່ມງານທາງເຈົ້າບ່າວບັດນີ້ນະທຸກຄົນ.
ເປັນໄປກັນທັນນະ ເພາະວ່າມັນກະທັນ
ມັນກະທັນຫັນໂພດ ເພາະວ່າເພິ່ນຫາກະເລັ່ງລີບວ່າເພິ່ນວ່າ 12 ໂມງນີ້ເພິ່ນຊິມາສົ່ງເຈົ້າສາວວ່າຊັ້ນ ເພາະວ່າເຮືອນເຈົ້າສາວກັບເຈົ້າບ່າວກໍບໍ່ໄດ້ໄກກັນເນາະທຸກຄົນ ຂີ່ໄປນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍຊິຮອດເຮືອນເຈົ້າສາວເນາະ. ແລ້ວເພິ່ນມາເລັ່ງວ່າເພິ່ນຊິມາສົ່ງເຄື່ອງໃຫ້ເຈົ້າສາວ ແລ້ວເອົາເຈົ້າສາວມາສົ່ງວ່າຊັ້ນ ແລ້ວຊິມາແຂກກັນຊິມາ 30 ຄົນວ່າຊັ້ນ. ທາງນີ້ກໍເລັ່ງໂລດເລີຍເນາະ ເວລາກໍເຫຼືອອີກປະມານ 30 ນາທີ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຊິເປັນພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ທີ່ມາໃນມື້ນີ້ເນາະ. ບັນຍາກາດຕອນນີ້ ເຮົາກໍຊິມີອັນກິນຢູ່ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກໍຊິມີອົບກັບລາບເນາະ ທີ່ເພິ່ນເຮັດ ແລ້ວເພິ່ນຊິເອົາມາຂົ້ວອີກເນາະ. ນີ້ເພິ່ນຊິຂົ້ວປະມານ ໜ້າຈະຂົ້ວສະເຕັກໃສ່ອີກເນາະທຸກຄົນ ເພື່ອຕ້ອນຮັບແຂກເນາະ.
ทุกคน ตอนนี้เฮากะคั่วซี้นทางพุ้นแล้วแล้วเนาะ แต่ว่าคั่วไปคั่วมาหั้นนะ เพิ่นละว่าสิเลยว่า พี่น้องทางพุ้นหั้นน่ะ 30 คนที่เว้าไปเมื่อกี้นะทุกคน บ่ ในที่สุดก็คือบ่มาเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าสิมาหั้นละแม่นพี่น้องของเฮาหั้นเอง อัน 30 คนหั้นเนาะ ที่เพิ่นแต่งกินเนาะ
โอ้
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็
กินอยู่ไส
มากิน
ไปเมียนไหม ถ้วยนะ
เฝอเนาะ มากินเฝออยู่เฮือนครัวลุ่มพี้แหละ บ่อนเพิ่นแต่งกินพี้แหละเนาะ นี่บรรยากาศตอนนี้ก็คือคนบ่ค่อยหลายปานใด
เพิ่นคิดว่าเฮากินผู้เดียวเนาะ
แท้จริงหั้นคนหั้นหลายหั้น ละแม่นเพิ่นหั้นจ้างคนมาแต่งกิน แล้วเฮา อันนี้มาเฮามาช่วยเสริมซื่อๆ เนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นหนังหมู หนังงัว นี่เนาะ บรรยากาศทางพี้เนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปกินเฝอนำกันก่อนเนาะ น้องบอมแต่งเฝอแล้ว ละเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่ทุกคน โอ้โห
เจ็บท้องยังกินแบบ
แซ่บอยู่อ่ะ
เค็มน้อย อันนี้เฮาก็จะเป็นน้ำยำเนาะทุกคน เฮ็ดยำตอนแลงเนาะ นี่ก็สิเฮ็ดประมาณนี้ก่อนเนาะ ตอนแลงมาฮอดที่สี่ อันนี้ก็นู่นนะตอนแลง <laughs> อาหารของเฮามื้อนี้ก็ อันนี้ก็จะแม่น อันนี้แม่นหยังอันนี้ อบ อบหวะ อ๋อ
แกงเห็ด แกงเห็ด
แกง
อันนี้แกงเห็ดสามหม้อ
อันนี้แม่นอบหวะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดหมด หยัง อันนี้กำลังค้างหม้อทุกคน
มียำสลัด อ๋อ มีแกงเผ็ด มีคั่วรวมมิตร มีลาบ
อ๋อ แกงสามหม้อเลยเนาะทุกคน โอ้ ใหญ่ขนาด ตอนนี้ทางเจ้าภาพเพิ่นก็ได้พากันเตรียมจัดสถานที่ คือเตรียมโต๊ะเตรียมตั่งแล้วเนาะทุกคน เอาโต๊ะเอาตั่งลงแล้วเนาะ จัดโต๊ะจัดตั่งเรียบร้อยแล้วเนาะ วงดนตรีก็มาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
ตัดภาพมาอีกทีนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาอยู่เฮือนแล้วเด้อเนาะ เฮาก็มาแต่งโตเนาะทุกคน นี่ เฮาก็สิเกียมไปงานกินเลี้ยงเนาะ กินเลี้ยงยามค่ำคืนเนาะทุกคน แล้วก็เฮาบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งซ้ำเนาะ ตอนที่เพิ่นเอาเพ้อมาก็คือ
มันค่ำเนาะ
แม่น เพิ่นเอาเพ้อมาก็พุ้นแหละ ค่ายแลงๆ พุ้นแหละ
4 โมง 5 โมง
5 โมงพุ้นแหละ เพราะว่าทางเพิ่นหั้นนะ เพิ่นหั้นเอ็ดขวัญอันเดอแล้วหมดแล้วเนาะ เพิ่นจึงสิให้เพ้อมาเนาะทุกคน แล้วก็ตามฮีตของเฮาแม่นแห่เพ้อขึ้นเฮือนนำ แต่ว่าทางฝ่ายเจ้าสาวนะ เพิ่นว่าถ้าสิเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ ละแม่นเสียค่าดองเนาะทุกคน แม่น เสียค่าสินสอด เพราะว่า งานแต่งครั้งนี้เนาะ งานแต่งของเพิ่นหั้นนะ เพิ่นบ่เอาค่าสินสอด มีแต่เลี้ยงข้าวทางเจ้าสาวหั้นเนาะแม่เนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ค่าหมู
เอาหมูให้ไปให้ทางเจ้าสาว
ญาติเจ้าสาวมา แล้วเฮอทางเจ้าบ่าวนี่ไปเลี้ยง มีเท่าใดคนก็อย่า เฮอทางเจ้าบ่าวนี่ฮับหมด ญาติเจ้าสาวหั้นนะ แล้วก็อันในงานอันแต่งดองหั้นก็เจ้าบ่าวฮับหมด เจ้าสาวหั้นบ่มีหยัง
แล้วก็แม่น แล้วเฮาหั้นน่ะไปช่วยเวียกเพิ่นก็บ่ได้มีหยังเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นส่วนหลายหั้นแต่งกินนะแม่นเพิ่นจ้างเอาเลยเนาะ เพิ่นเฮอเหมาหมดเลย ทางเฮาก็มีแต่ไปช่วยมายิกมาย่อยเนาะทุกคน แล้วเฮาก็น้องยูน้องบอมก็ช่วยหลายอันเติบ แล้วก็กลับมาแต่งหน้าแต่งตาสิไปงานเลี้ยงยามค่ำคืนเนาะทุกคน
ก็คือจะไปงานเลี้ยงยามค่ำคืน นี่ แม่ก็นุ่งชุดใหม่ น้องบอมก็นุ่งชุดใหม่ น้องยูก็นุ่งคือกับน้องบอมนี่นะทุกคน
ไปทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในงานแต่งกันเนาะ ว่าสิเป็นแบบใดเนาะทุกคน เดี๋ยวไปซื่นไปม่วนนำกันเนาะ ลากสามไปได้ปานนักซิ่งนะ <laughs> แต่งตัวบักงามๆ ปานอันเดอเกาะเพิ่นว่าสก้อยพุ่นได้ ลากสามกันเลย
ไปทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่งานดองกันเลยเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแด่เนาะ ไป
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดงานแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศกำลังคึกคักเลยเนาะ อันนี้ก็คือที่น้องบอมน้องยูใส่ก็เป็นชุดผ้าไหมลาวเนาะทุกคน มาใส่มาในงานแต่งในค่ำคืนนี้ ทุกคนก็อาจจะเห็นแหละ ชุดนี้มันไปหลายงานแล้ว อยู่เฮือนมันบ่แม่นเด้อว่าอยู่เฮือนบ่ค่อยมีชุดใด นุ่งแต่ชุดจ้ำๆ เนาะทุกคน แต่เฮาก็ซักเด้อ
ไปทุกคน เดี๋ยวเข้าไปงานเลยเนาะ
ก็คือเฮามาในนามบัตรเนาะทุกคน ในค่ำคืนเนาะ ตอนสวยไปนามพี่น้อง
ตอนแลงมาในนามบัตร
แม่นเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเฮาก็จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันเลยเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศในงานเนาะทุกคน ตอนนี้คนกำลังลุเริ่มมาเนาะ นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปข้างในกันเนาะ ตอนนี้ก็สิพากันไปป่อนบัตรก่อนเนาะ เข้ามา สองคู่วะ <laughs> เข้ามาก็สิเข้ามาแล้วก็สิมาเจอคู่บ่าวสาวเนาะทุกคน <laughs> โอ้ย งามแท้เด้ ยินดีนำเด้อ คู่บ่าวสาวสมรสคู่ใหม่เนาะ
งามสุดยอดเลย ทั้งงามทั้งหล่อเลยทุกคน
อันนี้ก็เป็นคู่สร้างครอบครัวใหม่เนาะทุกคน นี่เฮาเข้ามาแล้วเฮาก็สิมาเจอแต่สาวงาม ขอบแล้ว ขอบใจเด้อเนาะ มีแต่ผู้บ่าวสาวงามๆ เนาะ
ไปบัตรไปแล้วเลย ย่างบัตรไปแล้ว
ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันเนาะ โอ้ อันนี้ก็คือฝ่ายเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนาะทุกคน อันนี้สาวปะเนี่ยนี่งามๆ เนาะ มื้อนี้เนาะ เข้าไปกันทุกคน เข้าไปเด้อ โอ้
งามเลย
ใช่ บอม ດຽວຫາເພິ່ນກ່ອນ. ໂອ້ ຂອບໃຈເດີ. ເອີ ເຂົ້າມາ ຂອບໃຈເດີ ໃສ່ກະງາມຄືກັນ. ສະບາຍດີ. ແມ່ເຮົາໄປຊື້ບອມ. ທຸກຄົນເຂົ້າມາແລ້ວແມ່ອຳເນາະ ເຊາະແມ່ອຳເກືອບບໍ່ເຫັນວ່າແມ່ອຳຫາຍວ່າຊັ້ນ. ແທ້ຈິງແມ່ອຳມາລີ້ຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ເພິ່ນມາເຈີເພື່ອນເກົ່າ. ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນເພື່ອນແຕ່ສະໄໝແຕ່ຮຽນນຳກັນ ສະໄໝມັດທະຍົມພຸ້ນເດ້ເນາະ ເຫັນແຕ່ອີແມ່ 83 ພຸ້ນນະ. ໂອ້ ສະໄໝພຸ້ນ ສະໄໝແຕ່ແມ່ອຳຊາມສູ່ຟັງວ່າແມ່ອຳຫັ້ນ ອັນເຄີຍສອນນຳກັນເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ຢູ່ບ້ານແຕ່ຊຳເໜືອພຸ້ນແຫຼະ ແຂວງຫົວພັນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ເຈີເພື່ອນເກົ່າ ເພິ່ນກໍມານັ່ງຕຶກຢູ່ບ່ອນນີ້ເລີຍ <laughs> ລູກເຊາະຢູ່. ອັນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດຂ້າງໃນເນາະ ເບິ່ງກະຄົນກະຊິມາຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືບັດ 600 ເນາະ 600 ກວ່າ ບັດເຊີນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ໂຕະກະແບບໃກ້ຊິເຕັມລະທາງພີ້ເນາະ ແຕ່ກະວ່າຍັງທາງພຸ້ນຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ມາ ດຽວເຮົາກໍຊິເລືອກຕັ່ງນັ່ງກ່ອນທຸກຄົນ ວ່າຊິນັ່ງຢູ່ໃສນີ້ນະ ເພາະວ່າແມ່ອຳເພິ່ນເຈີເພື່ອນເກົ່າເນາະ ເພິ່ນກໍຊິເມົາມອຍຢູ່ບ່ອນເກົ່າແລ້ວເຮົາກໍ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໂຕະນັ່ງແລ້ວເນາະ ກໍຄືອາຫານໃນຄ່ຳຄືນນີ້ກໍຊິມີຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຂົ້ວເຫັດເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນລາບ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍຊິເປັນຍຳເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍຄືພາກັນມານັ່ງຢູ່ໜ້າເວທີເລີຍ. ໂອ້ ງານໃດກໍຄືເດັ່ນເລີ ເດັ່ນສະເຫຼີດເລີເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມາໜ້າເວທີຂະໜາດນະ. ມາ ດຽວເຮົາກໍຊິມາກິນເຂົ້ານຳກັນກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດເນາະ ມານັ່ງນຳເອື້ອຍຄອນເນາະທຸກຄົນ. ຕອນແລກກໍບໍ່ກ້ານັ່ງຢູ່ພຸ້ນເດ້ ເພາະວ່າພໍ່ອັນມີແມ່ນະ ໂຕະເຕັມແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເນາະ. <laughs> ເຮົາກໍຊິມານັ່ງບ່ອນນີ້. <laughs> ສົງໄສເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນແທ້ໆ ສົງໄສນະ. ໂອ້ ນີ້ ເກືອບບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແລງ.
ໂອ້ ເພິ່ນໃສ່ຫຼາຍເດ້
ໃສ່ຫຼາຍມັນເຕັມເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ເຂົ້ານີ້ກໍຊິເປັນເຂົ້າໜຽວ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າໜຽວເນາະ ເປັນເຂົ້າເຈົ້າເນາະທຸກຄົນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ອັນນີ້ຄືກິນເຂົ້າຍາມແລງເນາະ. ອາຫານມື້ນີ້ກະ ໂອ້ໂຫ ຫຼາກຫຼາຍຢ່າງແຮງເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຂົ້ວເຫັດເນາະ ຫຼືວ່າເອີ້ນຂົ້ວສະເຕັກເນາະ.
ອັນນີ້ແມ່ນອັນຂົ້ວລວມມິດ
ຂົ້ວລວມມິດແມ່ນບໍ່? ຂົ້ວລວມມິດ ແລ້ວກໍລາບເນາະທຸກຄົນ ລາບ ແລ້ວກໍຍຳ ຍຳສະຫຼັດເນາະ.
ນີ້ແກງ
ແກງຫວານະ ແກງ ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍແຫຼະ ອັນຫຼັກໆຢູ່ງານໂຕະເຮົາເນາະ ກໍຊິມີນ້ຳເປັບຊີເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍເບຍ ແລ້ວກໍນ້ຳດື່ມ. <laughs> ຄົນກໍເລີ່ມລຸມາຢູ່ເນາະ ນີ້ ຕອນນີ້ຄົນກຳລັງເລີ່ມມາ ເຮົາກໍມາ
ໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າ ເຮົາມາ ຍັງເຫຼືອສອງສາມໂຕະເຕັມ
ແມ່ນລະ.
ຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ ຢາກ
ຫິວເຂົ້າແຮງ.
ຄຳໃຫຍ່ນິດໜຶ່ງໄປເນາະ ບໍ່ທຽບໃສ່ກັບການແຕ່ງຕົວເລີຍ.
ການຈັດຕັ້ງບ້ານນ້ຳຕຸ້ຍຂອງພວກເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍມາກັນແລ້ວນີ້ ມາກັນແລ້ວ ຂໍເຊີນຊວນພີ່ນ້ອງເຮົານີ້ຕົບມືຕ້ອນຮັບຂະບວນທັງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເຮົາເດີນີ້.
ຜູ້ສາວຍິນເບຍຍິນເຫຼົ້າງາມຂະໜາດທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນໄປຢືນທາງຝ່າຍເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິມີພິທີການຍິນເບຍຕຳ ຫຼືວ່າຍົກອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງແຫຼະເນາະ ນ້ອງຢູກໍບໍ່ຮູ້ເນາະທຸກຄົນວ່າເອີ້ນແນວໃດ ແຕ່ວ່າໄປທຸກງານນີ້ຈະເຫັນເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍຈັບ ແລ້ວກໍເພື່ອເປັນສັກຂີພະຍານໃຫ້ທັງແກ່ສອງຝ່າຍແຫຼະເນາະ ສົງການສອງຝ່າຍເນາະ.
ສະນັ້ນໃນໂອກາດອັນສະຫງ່າລາສີນີ້ເນາະ
ມາເມື່ອກີ້ຈົນບໍ່ຈື່ແຕ່ລະຄົນເລີຍ.
ຂໍເນາະ ສະເໜີ
ອ້າວ ນັ່ງຢູ່ກະເກີດຍັງບໍ່ເຫັນກໍນີ້ວ່າແມ່ນໂຕະບໍ່ເດີ ໂຕະບໍ່ເດີ. ອັນນີ້ກໍຄືບ້ານໂພນມ່ວງເດ້ນີ້ນະ ໂຕະໝູ່ບ້ານໂພນມ່ວງເດ້ນີ້ນະ. ກໍມີອັນໂຕະແມ່ຈັນເນາະ ກະອູ ຮະ ນີ້ຢູ່ນີ້ ຍັງວ່າລ້ຽວໄປລ້ຽວມາ ວ່າແມ່ນໂຕະບໍ່ເດີ ໂຕະບໍ່ເດີ ວ່າອັນໄດ້ຍິນບອກວ່າ ອັນນັ້ນໂຕະແມ່ຈັນລະບໍ່ ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນວ່າລະລ້ຽວໄປ ຍ່າງເລາະຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວກໍມານັ່ງນີ້. <laughs> ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຂາດ ບໍ່ໄດ້ຂາດ ວັນເສົາວັນທິດເດ້ ວັນເສົາວັນທິດ ພໍດີມາ ແມ່ນ ມາຢູ່ພີ້ເລີຍວະນີ້ນະ. ໂອ້ ເອົາແມ່ນວ່າຄືກັນຊັ້ນນະ <laughs> ກິນອີ່ມແລ້ວວະນີ້ ພາກັນກິນອີ່ມແລ້ວວະ ມາດົນແລ້ວວະ
ຮູ້ນຳກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກິນອີ່ມໝົດທຸກຄົນລະຕິ?
ກ່າວຈຸດປະສົງ
ອາຫານພໍຢູ່ຫວາ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ເປັນສັກຂີພະຍານ ໃນໂອກາດນີ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ສະຫຼະຄວາມເປັນໂສດ ມັກຮັກກັນມາ
ມ່ວນໆນຳກັນກ່ອນເດີ ແລ້ວຈຶ່ງພາກັນເມືອ.
ຈະໄດ້ຈູງແຂນເຂົ້າພາຂວັນ ມືຂວາປ້ອນໄຂ່ອ້າຍ ມືຊ້າຍປ້ອນໄຂ່ນາງ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີລາວ.
ໂອ້ ກິນເຂົ້າກ່ອນແມ່ ຈະກໍໄດ້ໃຈເຢັນໆກ່ອນ.
ກໍມີແກ້ວມີຈອກຢູ່ບໍ່ເຈົ້າພາບ? ໜຶ່ງ ເອົາກອດແດ່ນະ ຈັກໜ້ອຍຍິ່ງເປັນການດີ ຈັ່ງຊີ້ຕົວະ ສອງ ສາມ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງສຸດຊຶ້ງຫຼາຍ ຮັກເຈົ້າຫຼາຍ ຂ້ອຍຈະຈູບດົນວ່າຊັ້ນເນາະ. ຮອຍຈູບກໍບົ່ງບອກເຖິງຄວາມຮັກຂອງທາງເຈົ້າບ່າວ ແລະ ໃນໂອກາດນີ້ຂໍເຊີນທາງເຈົ້າສາວຫອມແກ້ມເຈົ້າບ່າວ ຂໍສະເລ ເອົາກຽມພ້ອມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ດີໃຈເດ້ ຍາມອີຕາໂຄສົກເຫັນຄົນຫອມແກ້ມກັນມີຄວາມສຸກທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງນີ້. <laughs> ເອົາມ່ວນໆ ລຳວົງສາມັກຄີເປັນຮອບປະຖົມມະເລີກ.
เมื่อท่านทั้งสองมาปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิพเมียแก้ว
ไอ้เต้ยทุกคน
เลิกแล้วคือความสุขสันต์ หวังมอบชีวิตจิตใจไว้ อกเดียวกัน ต่างก็สถานยึดมั่น ใฝ่ฝันถึงวันวิวาห์ พ่อแม่ญาติมี ต่างก็เป็นผัวทิพเมียแก้วแน่แล้วคือความสุขสันต์ เมื่อยามผิดพลาดผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่น ต่อคำขวัญผัวเดียวเมียเดียว เอาเกี่ยวเกี่ยวก่อนเด้อทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนาะ เกี่ยวซ้ายแล้วก็เกี่ยวขวาบ่เนี่ย ก็วางบ่ได้แสนซีเว่นกับบ่ไก่
พวกมือทักทายกล้องเขาเลย
เนาะก็ม่วนๆกันไปตามสไตล์พี่น้องเอ้ยเด้มื้อนี้มาฝากมาม่วนให้
ตอนนี้เพิ่นก็มาฟ้อนรำวงทางเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายเนาะทุกคนหลังจากที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเพิ่นฟ้อนแล้ว